จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบเลิกเหล้าตลอดชีวิต ที่ห้องประชุมแกรนด์บอลรูมโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทตำบลพระพราอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายวิสุทธ์ประกอบความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธี มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบเลิกเหล้าตลอดชีวิต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งโครงการนี้เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคตะวันออก ได้จัดโครงการสานพลังประชาคมงดเหล้าและภาคีร่วมลดปัจจัยเสี่ยงภาคตะวันออก ซึ่งได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคตะวันออกค่ะ โดยได้มีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบเลิกเหล้าตลอดชีวิต เพื่อมอบให้กับหน่วยงาน สถานศึกษารวมทั้งบุคคลที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนและขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว เป็นการเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบงดเหล้าและเป็นอีกหนึ่งเวทีที่สร้างกำลังใจ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเลิกเหล้าตลอดชีวิต โดยภายในงานค่ะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายงดเหล้าภาคตะวันออก การมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดหนังสั้นสะท้อนสังคม คนหัวใจเพชร และโล่รางวัลให้กับคนหัวใจเพชรอีกด้วยค่ะ